อ่านักเรียนดูตัวอย่างที่สามนะครับทีนี้พอตัวอย่างที่สาม เขาให้อินทิเกรต x square root สอง x บวกหนึ่งนะครับ dx เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับนะครูให้ u นะครับนะ u เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งนะครับครูให้ u เป็นก้อนนี้นะครับ สอง x บวกหนึ่งแล้วก็ครูจัดรูป x สักนิดนะครับนะ x ของครูก็เท่ากับ u ลบหนึ่งนะครับย้ายข้างนะครับส่วนสองเนี่ยตัวนี้อ่า x เท่ากับ u ลบหนึ่งส่วนสองอ่ะดูที่เราเปลี่ยนแปลงครับอินทิเกรต x คืออะไรนะครับ x คือเนี่ย x คือ u ลบหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นอ่านี่คือค่า x นะครับ u ลบหนึ่งส่วนสองนี่คือค่า x square root สอง x บวกหนึ่งก็คือ square root u นั่นเองนะครับก็คือ u ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะครับนะอีกก้อนหนึ่ง dx dx มีค่าเท่ากับอะไรเท่ากับ du ส่วนสองนะครับนะเนี่ย dx นะครับนะก็คือ du ส่วนสองนะครับจัดรูปนะครับนะครัวค่าคงที่อ่าไปข้างหน้าหมดเลยนะครับกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่เหลือ u ลบหนึ่งคูณกับ u ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง du นะครับนะก็จัดการแจกแจงเข้าไปนะครับเอา u กำลังเศษหนึ่งส่วนสองคูณเข้าไปนะครับแจกแจงเข้าไปเลยนะครับในวงเล็บนะครับนะก็ได้เป็นหนึ่งส่วนสี่อินทิเกรต u ยกกำลังสามส่วนสองลบ u กำลังหนึ่งส่วนสอง du นะครับนะก็ใช้สูตรปกตินะครับนะก็โอเคก็ได้เป็น u กำลังห้าส่วนสองนะครับอ่าก็คือสามส่วนสองบวกหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นห้าส่วนสองข้างล่างก็ส่วนส่วนห้าส่วนสองตรงนี้ก็ลบ u กำลังสามส่วนสองส่วนสามส่วนสองนะครับนะเพราะฉะนั้นอ่า จัดการเศษส่วนพาขึ้นไปข้างบนนะครับตัดทอนกันหมดเรียบร้อย สูตรสุดท้ายตัวนี้ซึ่งหนึ่งส่วนสิบ square root u กำลังห้านะครับเพราะอ่าจัดให้อยู่ในรูปของ square root เสียอ่าส่วนสองข้างล่างนะครับนะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนกลับนะครับ u ของเราคืออะไรนะครับ u คือ สอง x บวกหนึ่งนะครับนะตัวนี้ก็เหมือนกัน u คือ สอง x บวกหนึ่งนะครับนะก็ได้คำตอบสุดท้ายก็ล่างสุดนะครับเศษหนึ่งส่วนสิบคูณด้วย square root สอง x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังห้าลบเศษหนึ่งส่วนหกคูณด้วย square root สอง x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสามบวกสี่นะครับ